สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์นะคะทุกคนเราพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตตลาดเย็นสุรินทร์นะคะในวันที่เก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะวันนี้ยาย ยายสวัสดีค่ะยาย ได้อะไรมาบ้างวันนี้
มีลูกว่ามีกระท้อนมดแดงกุ้ง
โอ้ เอามาจากป่าเลยใช่ไหม
ของป่า
ของป่า
ป่าห้วยเสลงค่ะ
อ่าไม่เสน่ห์นะคะ
อันนี้ของป่าห้วยเสลง
โอ้ได้กุ้งมาสดๆ กองละเท่าไหร่ยุ่มๆเขาน่ะ
อ่ากองละยี่สิบบาทกองเป็นห้าสิบบาท
ยี่สิบบาทสามกองห้าสิบบาทบอกอ๋อนะคะทุกคนอันนี้ก็คืออาหารตลาดเย็นสุรินทร์นะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวแอดมินพาไปดูจุดอื่นก่อนนะคะไปเลยค่ะ ผักนะคะวันนี้เราถ่ายตลาดสดสองรอบนะคะ ของป่ายายยังไม่ได้กลับเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นก่อนนะคะทุกคน ขายสิทุกคนทุกท่านนะคะตลาดสดสุรินทร์วันที่เก้านะคะวันจันทร์ที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคึกคักมากเลยนะคะทุกคนคึกคักมากช่วงเย็นวันนี้วันโกนก็จะมีดอกไม้วางขายด้วยนะคะอันนี้ฝั่งอาหารนะคะคุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ ยายสวัสดีค่ะ โอเคค่ะเนี่ยนะคะทุกคน ขายดี หมดแล้วนะคะ ขายดีหมดแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะ ขายได้ดีมากเลยคนคึกคักคนเยอะนะทุกคนวันนี้โอเคค่ะทุกคนนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดนะคะ ในยามเย็นนะคะ วันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องมือถือเลยนะคะทุกคนใช้มือ จับเลย นะคะซี ตลาดวันโกนนะวันนี้ ดอกไม้สวยด้วย ทุกคนนี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะในรอบเย็นนะคะ ก็จะขายดอกไม้ไปเลยวันนี้ก็วันโกนพรุ่งนี้วันพระนะคะก็จะมีดอกไม้สดนะดอกไม้สดน้ำวางขายอยู่ตรงจุดนี้นะคะมีกำละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ แล้ว อันใหญ่อันเล็กนะทุกคนก็สั่งได้เลยของไหว้ของอะไรมีหมดนะคะ เอฟ ซี อยู่ตรงจุดนี้นะคะนี่ก็จะสดๆทั้งนั้นเลยดอกไม้สดๆพวงใหญ่ๆฝีมือการร้อยมาลัยก็สุดยอดกันทุกเจ้านะคะงามๆกันทุกเจ้าเลยนะคะสนใจก็มา นี่นะคะฝั่งนี้นะคะคือตลาดวันพระนะคะบางคนเขาก็หาไว้เลยนะทุกคนหาอะไรเลย หาไว้เลย ก็ ไม่ต้อง นี่ นะคะ
วันนี้วันโกนค่ะ
วันนี้วันโกนขอบคุณค่ะยายโอ้ยเนาะขอบคุณมากๆเนี่ยลืม <laughs> ยายเก็บไว้ให้นะทุกคน ยายเก็บไว้ให้ พรุ่งนี้วันพระวันนี้วันโกนก็จะเตรียมหลายเจ้าก็จะเตรียมกันไว้นะคะทุกคนซื้อไว้แต่ตอนนี้ก็มีบางคนเขาไม่ได้ออกมายามเช้าเขาก็ซื้อไว้เลยนะคะทุกคนเนาะวันนี้เขาออกมา เขาก็ยังไม่ต้องซื้อ แต่แอดมินคอยซื้อพรุ่งนี้นะเพราะว่ามาแต่เช้าเลย สวยทุกเจ้านะคะทุกคนสวยทุกเจ้านะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเดินก่อนบางทีก็จะเอาไปเลยก็ได้เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคนเนาะรอไปเลยว่าจะเอาไปเลยไหมนะคะไอ้สวยทั้งนั้นเลยนะคะตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ คนเยอะค่ะทุกคน นี่เยอะไหมคะ โอเค ย้อนแสงนิดนึงค่ะทุกคน ย้อนแสงนิดนึง ถ่ายระบบย้อนแสงต้องถ่ายให้มันต่ำๆ ของเขาขายกิโลละร้อยยี่สิบ ทุเรียนบึ้งๆเลย อืมก็จะเป็นเห็ดเผาะ ละร้อยละร้อยนะ
ลูกสาว ไหนจ้า ถามได้จ้า
นี่คือบรรยากาศตลาดสดสุรินทร์ในยามเย็นนะคะในวันที่ แปดเก้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็ มาเดินจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะทุกคน นี่เป็นเห็ดนะคะเห็ดนางฟ้าเห็ดขอนอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน ไข่นะทุกคน ไข่ดอกใหญ่ๆเลย อืม มีผักส้มผักติ้วด้วยนะคะ เอฟ ซี อืม ถนนเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ เข้าตลาดถ้าช่วงนี้ก็จะรถแน่นนะทุกคนรถแน่นนะ อันนี้ก็เป็นวันทำการด้วยก็จะคึกคักนะคะการเดินทางสัญจรคึกคักนะทุกคน นะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้สดนะทุกคน ดอกไม้ ดอกไม้เขาเรียก ดอกไม้กำละสิบบาทอันใหญ่นะคะ นี่กำละห้าบาท ตรงจุดนี้นะ น้องไม่แพงนะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดสดสุรินทร์นะคะยามเย็นนะคะก็จะมี เม็ดขนุน ทุ่ง นานะทุกคน นะ ลูกว่า ปักว่า ไม่มีสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะค่ะ เงียบบ่มานี่เกือบหมดแล้ว เรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็อาหารไม่มีนะคะเขามีลูกค้อด้วยนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยลูกค้อ ลูกค้อหน้าเทศกาลเออน่ากินลูกค้อแล้วค่ะทุกคนช่วงนี้เนาะ อาหารไม่มีนะไปเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกัน มีอะไรกันบ้าง จ้า
ขอบคุณนะคะ
น้องทับทิมนะคะวันนี้น้องทับทิมมา น้องทับทิมอัญญรินนะคะทับทิมอัญญรินนะคะทุกคน พอดีพี่ถ่ายวิดีโออยู่นะคะ
ได้หนึ่งหน่อยค่ะ
อันนี้น้อง
ร่วมบุญกับน้องทับทิมได้
ทับทิมอัญญรินนะทุกคนเดี๋ยวแอดมินขอรูปหนึ่งนะคะลูก ได้ดูแต่ใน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 ไฮไลท์ แม่ก็ นะคะทุกคน ก็มาร่วมบริจาคในตลาดเมืองสุรินทร์นะคะคึกคักเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะน้องทับทิมแป๊บหนึ่งนะลูกอันนี้ก็แม่อยู่ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะเป็นช่อง YouTube ก็ก็ดูแลหนูตลอดนะคะ
อ๋อ
ก็วันนี้แม่มาร่วมกับน้องทับทิมด้วยเพราะแม่ก็ร่วม
ได้เลยค่ะขอบคุณแม่ที่ร่วมบุญกันนะคะ
ค่ะร่วมศูนย์น้องทับทิมพูดอะไรนิดหนึ่งให้แม่นิดหนึ่งอ่ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่มาร่วมบุญกันนะคะวันนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ฝากโครงการด้วยนะคะสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ก็เป็นขวัญใจ โอ้ สัญญาไหม อ๋อเหรอคะ
เรามีเพจด้วยนะคะเข้าไปดูติดตามได้ทางเฟซบุ๊ก
มีเพจด้วยใช่ไหมเพจอะไรเพจอะไรคะลูก
ชื่อโครงการเลยค่ะสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายค่ะ
คง สัญญาไม่ทอดทิ้ง โอเคขอบคุณค่ะน้อง
ฝากด้วย
อ่าอัญญริน
ได้เลย
นะคะทุกคนโอเคค่ะอันนี้เราก็ได้สัมภาษณ์น้องกันนะคะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสของเราด้วยนะคะ นะคะวันพักพิงฟอกไตของสถาน ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ครับพ่อ เราก็นี่นะคะ มาให้น้องทับทิมนะ เราก็ได้ร่วมบริจาคกับน้องยังไงก็ดีแล้วนะคะ ทุกคนเนาะก็เราขนาดน้องทับทิม อัญรินทร์เขาอยู่ไกลนะคะอยู่ถึงกรุงเทพเราก็ยังมาให้กำลังใจถึงตรงนี้นะคะอืมก็ส่วนครูสุดท้ายด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ by สุรินทร์ถือว่าเป็นโอกาสอย่างอย่างดีมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วม เออทำบุญกับน้องนะคะ ในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้กำลังใจทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ